ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งรักษาหลุมสิวยากจริงไหมคำตอบก็คือจริงครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนในผิวของเราจะน้อยลงน้อยลงทุกปี ปีละ 1.5% ก็จะทำให้การรักษาหลุมสิวนั้นยากขึ้นไปด้วย เพราะการที่เราจะรักษาหลุมสิวนั้น เราจะต้องกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนสร้างผิวขึ้นมาใหม่ เพื่อเติมเต็มหลุมสิวของเราให้ตื้นขึ้นจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ถ้าคอลลาเจนในผิวของเราน้อย การสร้างคอลลาเจนต้องใช้จำนวนมาก การรักษาหลุมสิวถึงจะเห็นผลดีครับ แต่ก็เป็นโชคดีของพวกเรานะครับ ที่นวัตกรรมรักษาหลุมสิวนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จึงทำให้การรักษาหลุมสิวในคนมีอายุเยอะๆ ไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่นเครื่อง infini นะครับที่สามารถยิงผิวได้ถึง 3 ชั้น จึงทำให้เราสามารถเติมเต็มชั้นผิวใหม่ เริ่มตั้งแต่ชั้นลึก ชั้นกลาง และชั้นตื้น จึงทำให้เราสามารถสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นกว่าเครื่องรุ่นเก่าๆ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาหลุมสิวนั้นดีมากขึ้นได้อีกด้วยครับ และการที่ผิวของเรามีคอลลาเจนได้มากขึ้นในคนอายุที่เกิน 35 ปีไปแล้วนะครับ ยังสามารถช่วยในเรื่องยกกระชับทำให้หน้าดูเด็กลงได้อีกด้วยครับ